แนวนี้เป็นแนวรับพอดีเลยนะครับ สามสามแปดศูนย์ แต่ต้องอย่าลืมว่า สามสามห้าศูนย์ คือ stop loss นะครับ คือโซนนี้เป็นโซนซื้อถ้าแนวโน้มทั้งหมดน่ะมันเป็นแนวโน้มขึ้นใหญ่นะฮะ แล้วถ้าราคามันลงมา ตามนี้นะฮะเนี่ยลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้มันจะเป็นสัญญาณซื้อ นะครับเห็นไหมครับเนี่ยลงมาแล้วก็เป็นสัญญาณซื้อแล้วทุกครั้งก็ทำ new high พอลงมาเนี่ยก็เป็นสัญญาณซื้อคืนนี้ถ้ามีการตกใจอะไรแล้วมันลงไปให้เราโซนสามสามห้าศูนย์เนี่ยก็เป็นสัญญาณหลอกซึ่งโอกาสที่จะขาดทุนเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าลองแถวนั้น Bitcoin เนี่ยเป็นรูปของ Head and Shoulder นะครับ Inverted Head and Shoulder นะครับ
ค่ะ
ไม่หลุดไหล่ขวาไม่หลุดไหล่ซ้ายนะครับก็ให้ดูการ break high นะครับหนึ่งหนึ่งสองแปดแปดห้าเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าเบรกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นขึ้นห้านะครับเพราะฉะนั้นมันก็สามารถเบรกได้เลยนะการเบรกก็จากตรงนี้ก็มี upside เยอะพอสมควร
Follow the money.
สุดท้ายค่ะอาจารย์ค่ะ จะขออนุญาตให้อาจารย์ช่วยดูกราฟทองคำหน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้ จากที่ขึ้นไปพีคๆตรง สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ ก็ค่อยๆถอยลงมาแล้ว เมื่อสักครู่อาจารย์มีแตะๆทองคำแล้วนะคะ แต่ถ้ามองผ่านกราฟ มองผ่านเทคนิคเนี่ย ตอนนี้เทรนด์เป็นยังไง และอาจารย์มีคำแนะนำยังไงคะ
ก็ยังไม่จบอ่ะยังขึ้นอยู่นะครับ อดทนสักสองวันนะสิบเจ็ด สิบแปดดู Federal Reserve เนี่ย นะครับ ถ้าจะขึ้นต้องขึ้น ตีหนึ่งอ่ะของวันที่ Federal Reserve ออกมาพูดถึงว่า ดอกเบี้ยไม่ลดนะ ขอตามดูข้อมูลก่อน นะครับขอติดตามดูตัวเลขเงินเฟ้อที่เกิดจากทาริฟก่อนนะฮะ
ค่ะ
ถ้าแบบนั้นเนี่ย ธรรมชาติแล้วทองต้องขึ้น นะครับ แต่ถ้าถ้าเฟดบอกว่า ลดแน่นอนไม่ลดแน่นอนแบบนี้จะไม่ขึ้นนะ เขาต้องพูดในแนวที่ว่าเขาไม่แน่ใจแล้วขอดูข้อมูลก่อน อันเนี้ยทองต้องขึ้นนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ประชุมแหละไม่มีอะไรประชุมว่าไม่ลดอยู่แล้วอะใช่ไหมฮะ แต่เดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีการ จะมีเขาเรียกอะไรครับมุมมองที่ไปข้างหน้าเนี่ยนะครับอันนั้นน่ะต้องฟังให้ดีแล้วมันต้องขึ้นถ้าเฟดพูดแบบว่าไม่มั่นใจเหมือนทุกครั้งอะไม่มั่นใจว่ายังไงนะครับ
ค่ะ
อาจจะไปพูดถึงตัวเลขการจ้างงานเรื่องเศรษฐกิจเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เฟดไม่มั่นใจอ่ะโดยเฉพาะเรื่องเงินเฟ้อเนี่ย แต่พี่มั่นใจเรื่องเงินเฟ้ออเมริกานะ ว่าเฟ้อปีเดียวปีหน้าไม่เฟ้อละนะครับ เงินเฟ้อจะลงละ แล้วเฟดอาจจะมองแบบพี่ว่าเอาก็สินค้าเวลามันขึ้น
เพราะอะไร
ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นทีเดียวไง แต่ปีหน้ามันก็ไม่ขึ้นแล้วไงมันก็ราคาเดิมไงมันก็ไม่มีเงินเฟ้อไง
อืม ค่ะอ๋อโดยฐานมันก็จะไม่สูงขึ้น
เงินเฟ้อมันคิดจากปีฐานนะมันคิดจากปีฐานเออนะครับเพราะนั้นมันก็จะผ่านปีนี้ไปด้วยดีเพราะนั้นพี่ก็คิดว่า
ค่ะ
อ่า ตลาดหุ้นไทยลงมาในจุดหรือตลาดหุ้นอ่าอเมริกาลงมาในจุดที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
สิ้นสิ้นปีนะก็พฤศจิกาเนี่ยก็เป็นโอกาสของการลงทุนอีกรอบใหญ่รอบหนึ่งนะอันนั้นก็จะเหมือนกับทุกคนสามารถ สามารถที่จะเข้าไปลงทุนตามที่ตัวเองต้องการได้แต่ก็ยัง ยังแนะนำอเมริกาห้าสิบจีนยี่สิบเวียดนามเนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับพี่ก็ยัง accept ไทยอยู่เหมือนเดิม นะครับว่าถ้าใครไม่มีความสามารถในการเล่นแบบเก็งกำไรอ่ะนะฮะ ก็ ไปเล่นที่อื่นเถอะอย่าเล่นที่ไทยที่ไทยมันเล่นยากนะครับ
ค่ะแล้วเอ่ออย่างทองคำเนี่ยอาจารย์รอให้ดูเฟดก่อนหรือว่าเราสามารถที่จะ เอ่อซื้อได้ตรงนี้เลยคะอาจารย์คะ
แนวนี้เป็นแนวรับพอดีเลยนะครับ สามสามแปดศูนย์เป็นแนวรับนะทางเทคนิคนะครับของอันนี้นะครับของเราตรงนี้นะฮะแต่แต่แต่ต้องอย่าลืมว่าสามสามห้าศูนย์คือ stop loss นะครับ นะครับ คือโซนนี้เป็นโซนซื้ออ่ะเดี๋ยวพี่ให้กีตาร์ดูนะครับว่าถ้าแนวโน้มทั้งหมดน่ะมันเป็นแนวโน้มขึ้นใหญ่นะฮะ แล้วถ้าราคามันลงมา ตามนี้นะฮะเนี่ยลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้ มันจะเป็นสัญญาณซื้อนะครับเห็นไหมครับเนี่ยลงมาแล้วก็เป็นสัญญาณซื้อ แล้วทุกครั้งก็ทำนิวไฮพอลงมาเนี่ยก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับ ก็อยู่โซนที่ไม่หลุดสามสามห้าศูนย์เนี่ยโซนเนี้ยจะเป็นโซนสัญญาณซื้อ ทั้งหมด นะครับไปถึงว่าความเสี่ยงก็คือสามสามห้าศูนย์นะครับ
ค่ะ
นะครับก็จะเห็นวูบลงไปก็ได้นะฮะ แต่ทางเทคนิคเนี่ยมันเริ่มตัดลงมามันอาจจะมีอีกวูบหนึ่ง ถ้าวูบลงมามันจะเป็นเส้นตัวที่สี ขาวๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนิดนึงนะว่ามันควรจะอยู่แถวๆไหน เอาเอาชัดๆนิดนึงนะครับ ก็น่าจะเป็นเอาเอาเอาใหญ่เลยนะใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแนวรับสำคัญนะครับ ที่เราอาจจะเห็นก็เออโซนเลยสามสามห้าศูนย์นะครับหมายถึงว่าคืนนี้ถ้ามีการตกใจอะไรแล้วมันลงไปให้เราโซนสามสามห้าศูนย์นะก็เป็นสัญญาณลอง นะครับ ซึ่งซึ่งโอกาสที่จะขาดทุนน่ะ มีอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าลองแถวนั้นนะครับสามสามห้าศูนย์แต่มันต้องขึ้นมาปิดสูงสามสามห้าห้าสองนะฮะ <laughs> มันจะขึ้นมาปิดกว่าหางมันจะแย่ลงไปอะไรประมาณนี้นะครับยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วแนวต้าน
ส่วน Bitcoin ก็ถืออยู่ยังไปต่อได้อยู่
Technical จะไปถึงไหนคะอาจารย์ เทคนิค
แนวต้านก็ก็ดูตรงนี้เลยนะครับอ่าสามสี่สามหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สามสามสี่สามหนึ่งนะครับคือคือถ้าเราดูขึ้นไม่ผิดนะครับน่าจะทะลุ สามพันห้าร้อย อยู่ดีครับ
โอเคค่ะ ครบถ้วนนะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึง Bitcoin ด้วยนะคะ เอ่อ ช่วงที่ทองขึ้นน้ำมันขึ้นนะคะ หุ้นลงแล้วก็กลับขึ้นแล้ว แต่ว่า Bitcoin ไม่ขึ้นนะคะมี
บิตคอยเป็นบิตคอยขึ้นสวยกว่าอันอื่นนะ
ด้วย ค่ะ
Bitcoin เนี่ยเป็นรูปของ Head and Shoulder นะครับ Invert Head and Shoulder นะครับ
ค่ะ
ไม่หลุดไหล่ขวาไม่หลุดไหล่ซ้ายนะครับก็ให้ดูการ break high นะครับหนึ่งหนึ่งสองแปดแปดห้าเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าเบรกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นขึ้นห้านะครับเพราะฉะนั้นมันก็สามารถเบรกได้เลยนะครับการเบรกก็จากตรงนี้ก็มี upside เยอะพอสมควรนะครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะ อาจารย์ส่งต่อทั้งความรู้แล้วก็โอกาสให้กับนักลงทุนไทยด้วยนะคะ ขอบคุณแทนนักลงทุนนะคะ แฟนคลับของอาจารย์ที่ติดตามรับชมมากกว่า สองพัน ท่านสดๆ อยู่ขณะนี้ทุกแพลตฟอร์มของเรานะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ โอกาสหน้าเรียนเชิญอาจารย์ใหม่นะคะ อาจารย์ยังติดหุ้นที่จะต้องแนะนำให้พวกเราอีก อ่า สามตัวถึงห้าตัว เดี๋ยวโอกาสหน้ามาอัปเดตกันใหม่ค่ะ
แต่มามาทีละตัวนะ
มาทีละตัวได้ค่ะโอเค
เพราะว่าหนึ่งตัวนะมันจะเป็นคนกลุ่มใหม่ที่เข้ามาแก้พอร์ตไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
นะครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ส่วนคนที่แก้แล้วติดใจก็จะได้ก็จะเริ่มได้กำไรก็จะเริ่มเข้าใจการลงทุนที่เหมาะกับตัวเราเองนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อาจารย์รักษาสุขภาพนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มุมมองจากอาจารย์นิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ คุยเรื่องของสงครามตะวันออกกลาง มุมมองของอาจารย์กับราคาน้ำมันนะคะ สิ่งที่เป็นความเป็นจริงในตะวันออกกลาง แล้วก็สิ่งที่ตลาดอาจจะกังวลจากข้อมูลข่าวสารนะคะ แต่ว่าคือถ้าอาจารย์วิเคราะห์เจาะลงไปดู จริงๆแล้วอาจารย์ก็มองผ่านทั้งเรื่องของมิติที่เป็นสิ่งที่เป็นกราฟนะคะ หลักๆเลย วิเคราะห์สถานการณ์ผ่านทางกราฟนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันนั้นเป็นขาลงนะคะ ความกลัวที่จะเกิดการปิดช่องแคบฮอร์มุส เกิดสงครามลุกลามนะคะ บานปลายในสถานการณ์ปัจจุบันก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ ยกเว้นว่าเกิดเป็น worst case scenario นะคะ ระดับสงครามนิวเคลียร์นะคะ ซึ่งอันนั้นก็เป็นการทำลายล้างอย่างรุนแรงที่อาจจะไม่สามารถทำให้เราได้วางแผนหรือว่าลงทุนอะไรได้ในอนาคต ดังนั้นคือมุมมองของอาจารย์นิพนธ์ก็คืออย่ากลัวนะคะ ในสภาวะที่เหมือนกับจะมีสงครามมีข่าวร้าย หน้าที่ของนักลงทุนคือยังคงต้องหาโอกาสดีๆ เพื่อที่จะลงทุนต่อไปนะคะ โอกาสที่อาจารย์มองเห็นในฝั่งของตลาดหุ้นอเมริกา วันนี้ก็มีหุ้นมาแชร์นะคะ หุ้นที่ น่าสนใจนะคะ ที่อาจารย์แนะนำให้เราก็ควรต้องไปทำการบ้านต่อนะคะ แต่ว่าสำหรับมุมมองของอาจารย์นิพนธ์ที่แชร์ข้อมูลเชิงลึกมาทุกท่านก็ไปดูย้อนหลังอีกทีก็ได้นะคะ หุ้น ฮิมส์ นะคะ หุ้น Navitas นะคะ ฮิมส์ ก็อยู่ในกลุ่มที่เป็น เอ่อ Telemedicine นะคะ ส่วน Navitas ก็อยู่ในกลุ่ม Chip Semiconductor ที่ตัว NVIDIA นั้นก็เข้าไปเป็นพันธมิตรด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งของมุมมองกับตลาดหุ้นไทยนะคะ ที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของความ เสี่ยงหรือว่าปัญหาที่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ซึ่งอาจารย์ก็เคยได้ถ่ายทอดกับพวกเราแล้วนะคะ วิธีแก้ไขควรจะเป็นอย่างไรสำหรับพอร์ตของเราเอง แล้วก็ภาพของตลาดหุ้นหลังจากนี้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย โอกาสที่มีมันก็จะลดลงมากไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นมุมที่อาจารย์นิพนธ์มองเห็นสำหรับตลาดหุ้นไทยทองคำนะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์ก็บอกว่าตรงนี้เป็นแนวรับพอดีนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะกลับขึ้นไปเกิน สามพันห้าร้อย ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แต่ว่าชัวร์ๆเดี๋ยวเราดูเฟดในช่วง วันพฤหัสนี้นะคะ ก็จะทราบผลในช่วงประมาณเช้ามืดนะคะ ตีหนึ่งของวันพฤหัสตามเวลาของบ้านเรา ซึ่งถ้าติดตามทั้ง Trader KP Business Tomorrow ก็จะได้อัปเดตกันแบบ ต่อเนื่องทันเวลาอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ กีตาร์และทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Follow the money.